เจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้นะคะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามารีดไถแล้วก็เข้ามาเก็บส่วยมาไถทองพม่าค่ะมาไถแหวนไถตุ้มหูไถสร้อยที่เขาใส่นะคะถ้าไม่ถอดให้เนี่ยก็เดือดร้อนเนี่ยดิฉันถามคนไทยที่ขายของอยู่ในนั้นว่าแผงข้างๆที่แหกปากตะโกนนะคะขายของกันอยู่เป็นภาษาพม่าเนี่ยเป็นเจ้าของแผงหรือว่าเป็นลูกจ้างนะคะคนไทยบอกดิฉันว่าไม่กล้าตอบค่ะเพราะว่าบอกไปแล้วกลัวที่จะเดือดร้อนนี่มันตลาดหรือว่ามันแหล่งซ่องสุมอะไรคะทำไมคนไทยจะตอบคำถามแค่นี้ยังต้องกลัว ท่านประธานคะดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนชาวบางบอนจอมทองหนองแขม พรรคประชาชนเขตบางบอนของดิฉันค่ะมีตลาดที่เขาเรียกกันว่าตลาดพม่าบางบอนซึ่งมีทั้งคนไทยและคนพม่าตั้งแผงขายของค่ะมีแรงงานพม่ามาใช้บริการเยอะมากนะคะเยอะขนาดที่เรียกลูกค้ากันเป็นภาษาพม่าทั้งตลาดค่ะมีป้ายโฆษณานะคะเป็นภาษาพม่าร้านรวงในตลาดเป็นภาษาพม่าทั้งหมดนะคะและดิฉันได้รับการร้องเรียนค่ะจากคนในพื้นที่ว่ามีแรงงานพม่าเป็นเจ้าของแผงขายของซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องห้ามนะคะสำหรับ แรงงานต่างด้าวยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำค่ะ เมื่อไปลงพื้นที่ค่ะ ในตลาดเนี่ยดิฉันถามคนไทยที่ขายของอยู่ในนั้นว่าแผงข้างๆที่แหกปากตะโกนนะคะขายของกันอยู่เป็นภาษาพม่าเนี่ยเป็นเจ้าของแผงหรือว่าเป็นลูกจ้างนะคะคนไทยบอกดิฉันว่าไม่กล้าตอบค่ะเพราะว่าบอกไปแล้วกลัวที่จะเดือดร้อนนี่มันตลาดหรือว่ามันแหล่งซ่องสุมอะไรคะทำไมคนไทยจะตอบคำถามแค่นี้ยังต้องกลัวท่านประธานเมื่อดิฉันเดินเข้าไปค่ะพบกับป้ายนี้บอกว่าห้ามถ่ายรูปนะคะห้ามถ่ายวิดีโอถ้าจะถ่ายเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนนะคะคือคำถามคือทำไมถึงต้องห้ามเพราะว่าตลาดทั่วไปเนี่ยก็ต้องอยากให้มีการโปรโมตตลาดคนจะได้ไปซื้อขายของกันเยอะๆถูกไหมคะซึ่งดิฉันก็โทรไปนะคะขออนุญาตว่าอยากจะเข้ามาถ่ายร็อกนะคะพื้นที่ในตลาดเพื่อที่จะทำการโปรโมท บอกไป2อาทิตย์นะคะโทรไปยังไม่ได้รับการติดต่อกลับที่แปลกมากๆไปกว่านั้นค่ะท่านประธานพอแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐนะคะตม.หรือตำรวจเข้ามาตรวจแล้วเนี่ยพอตรวจก็พบการกระทำผิดอยู่เนืองๆนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะบังคับใช้กฎหมายค่ะประชาชนเล่าให้ดิฉันฟังว่าเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้นะคะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามารีดไถแล้วก็เข้ามาเก็บส่วยมาไถทองพม่าค่ะมาไถแหวนไถตุ้มหูไถสร้อยที่เขาใส่นะคะถ้าไม่ถอดให้เนี่ยก็เดือดร้อนมีการข่มขู่สารพัดการกระทำที่อุกอาจทั้งหมดนี้ค่ะเกิดขึ้นโดยมีสิ่งนี้อยู่ข้างๆค่ะท่านประธานเป็นจุดตรวจของสน.บางขุนเทียนนะคะดิฉันอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบด้วยค่ะดิฉันไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าถ้ามันไม่ทำตามกฎหมายก็ต้องจัดการเพราะว่าคนไทยนะคะเดือดร้อนแน่นอนว่าดิฉันเข้าใจหัวอกของผู้ประกอบการที่ต้องการแรงงานและก็เข้าใจปัญหาการสู้รบในพม่าดีค่ะว่ากระทบกับชีวิตของพวกเขาแต่ การที่ภาครัฐนะคะปล่อยปละละเลยแบบนี้มันกระทบกับชีวิตของทุกคน และคนไทยก็ต้องอยู่แบบตั้งคำถามค่ะ ว่าจะจัดการกี่โมงรัฐบาลนะคะจะจัดการเรื่องนี้กี่โมง คนพม่าที่โดนรีดไถไม่เว้นแต่ละวันนะคะ รัฐบาลกรุณาที่จะเข้ามาบังคับใช้กฎหมายด้วยค่ะ เพราะว่าอยากให้จัดเก็บภาษีของเขานะคะ ให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้คุ้มค่ากับที่เขามาใช้ทรัพยากรบ้านเราไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะคะ จนคนไทยเนี่ยเดือดร้อนแต่ผู้มีอิทธิพลหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่มารีดไถเก็บส่วยเนี่ยกินส่วยกันจนพุงกางค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ
ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ